วิธีแก้ปัญหาน้ำร้อนไม่ทำงานตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อนถังล่าง ยี่ห้อสแตนดาร์ดรุ่น TPW-SBL หรือ TPB-SBL ส่วนที่ 1 สาเหตุที่น้ำร้อนไม่ทำงานเกิดจากอะไร
ผมกำลังจะเล่าถึงว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่อ่านหรือละเลยในสิ่งที่แนะนำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราเปิดสวิตช์สีเหลืองสีเขียวสีแดงขึ้นพร้อมกันนะครับเครื่องจะทำงานปกติแต่จะเกิดปัญหาว่าน้ำเนี่ยฟีดเข้าถังไม่ทัน นะครับเมื่อน้ำฟีดเข้าถังไม่ทันปุ๊บความเย็นจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมาเกิดปัญหากับความร้อนเนื่องจากความร้อนตัวนี้มันจะมีระบบ bimetal เป็นตัวตัดการทำงานถ้าน้ำไม่เข้าถังจะทำให้หม้อต้มน้ำเนี่ยมีอาการร้อนจะมีกลิ่นของกลิ่นไหม้เล็กน้อยของน้ำยาที่เคลือบอยู่นะครับอันนี้ไม่อันตรายแต่เครื่องมีระบบ safety โดยการตัดการทำงานของน้ำร้อนเป็นเหตุให้หลังจากนี้ไปต่อให้น้ำเต็มแล้วน้ำร้อนก็จะไม่ทำงาน เพราะว่าน้ำร้อนถูกป้องกันปกป้องโดยครั้งแรกนะครับโดยที่ไม่มีน้ำเนี่ยเข้ามาอยู่ในถังแต่เราไปสั่งให้เครื่องทำงานมันจะเกิดการ overheat ฉะนั้น ตัว bimetal ข้างล่างจะเป็นตัว safety นะครับตัดการทำงานถ้า เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณลูกค้าไปดึงปลั๊กออกแล้วเสียบปลั๊กใหม่ก็จะไม่ทำงานเหมือนเดิมฉะนั้นจะต้องมีวิธีการแก้ครับ
ส่วนที่ 2 สาธิตวิธีแก้ไขปัญหาน้ำร้อนไม่ทำงาน
ถ้าเราเกิดเหตุการณ์น้ำร้อนไม่ทำงานนะครับจุดแรกง่ายๆที่เราจะเช็คก็คือเริ่มต้นจากการที่ เราจะดึง ปลั๊กของเครื่องออกก่อนนะครับ เราจะดึงปลั๊กของเครื่องออกก่อนเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยจ่ายเข้าเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาดูที่ด้านหลังนี้ครับ ด้านหลังนี้นะครับถ้าเรามองเข้าไปจะ ขออนุญาตแนะนำเครื่องมือก็คือเราจะใช้ตะเกียบไม้นะครับ สอดเข้าไปด้านหลังของแผงนะครับ เราจะเห็นว่ามีกลุ่มสวิตช์อยู่หนึ่งตัวตัวล่างที่เป็นจุดสีดำเนี่ยครับเราจะเอาตัวตะเกียบเนี่ยเข้าไปกด นะครับ กดดังกิ๊กปุ๊บนะครับนั่นคือระบบน้ำร้อนก็จะเริ่มทำงานปกติเป็นการ set bimetal อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเอาใช้ตะเกียบกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเสียบปลั๊กใหม่ครับ พอเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เราก็ เปิดสวิตช์สีเหลือง นะครับ เปิดสวิตช์สีเหลืองปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำงานปกตินะครับโดยมีการฟีดน้ำเข้าถัง
เพื่อความชัวร์ ควรรอให้ไฟสถานะ Water Shortage หยุดกะพริบก่อน แล้วจึงจะเปิดสวิตช์สีเขียวและสีแดงได้
เปิดสวิตช์สีแดง นะครับ ไฟ ก็โชว์นะครับซึ่งหมายความว่า ระบบน้ำร้อนทำงานแล้ว ตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ ถ้า กดสีเขียวนะครับ ไฟคำว่าโคก็จะขึ้นตามปกติพร้อมเครื่องสั่นเล็กน้อยเนื่องจากคอมเพรสเซอร์ทำงาน ผมปิดสวิตช์นะครับ แล้วผมปิดสวิตช์ main ครับ ไฟทุกอย่าง ก็จะดับหมดยกเว้น power เท่านั้นที่แจ้งว่าไฟยังถูกเสียบตู้น้ำยังถูกเสียบปลั๊กอยู่
สรุปประเด็น วิธีแก้ปัญหาน้ำร้อนไม่ทำงาน ตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อนถังล่าง ยี่ห้อสแตนดาร์ดรุ่น TPW-SBL หรือ TPB-SBL หากเผลอเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์3อันพร้อมกันมีวิธีแก้ไขดังนี้ 1. ปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กตู้น้ำออกไปดูที่ด้านหลังตู้น้ำ 2. ใช้ตะเกียบหรือเครื่องมือที่สอดเข้าไปด้านหลังแผงระบายความร้อนได้ 3. จิ้มไปที่ปุ่มสีดำตรง bimetal จนดังกิ๊ก เพื่อเปิดระบบการทำงานของน้ำร้อนใหม่อีกครั้ง เป็นการรีเซ็ต bimetal ใหม่ รูปภาพประกอบให้สังเกตที่วงกลมสีเหลือง ให้ใช้ตะเกียบกดไปที่ปุ่มสีดำ หลังจากกดปุ่ม bimetal แล้วให้ทดสอบเครื่องใหม่อีกครั้ง 1. เสียบปลั๊กใหม่ เปิดสวิตช์สีเหลืองให้มีการดูดน้ำจากถังน้ำขึ้นสู่แทงน้ำด้านบน 2. จะมีไฟกระพริบตรง Water Shortage ควรรอให้ไฟหยุดกระพริบก่อน พร้อมทดสอบกดน้ำออกจากก๊อกน้ำร้อน 3. หากมีน้ำไหลออกมาแล้วจึงเปิดสวิตช์สีเขียวและสีแดงได้ ระบบทำความร้อนก็จะทำงานได้ตามปกติ